สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสี่ยงอัมพาตครึ่งซีก แพทอาการหนัก แฟนๆเป็นห่วงมาก เป็นอีกหนึ่งนักร้องหนุ่มสุดฮอตตลอดกาลอย่างแพท พาวเวอร์แพท ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น ปัจจุบันอายุ 41 ปีแล้ว บอกเลยว่ายังหล่อเป๊ะ เป็นขวัญใจของสาวๆ ทั้งประเทศเหมือนเดิม ล่าสุดเมื่อแพทโพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วครับ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มแพทเป็นจำนวนมาก เมื่อไปถามหาความจริงทำให้รู้ว่าหนุ่มแพทเป็นอะไร ทราบว่าหนุ่มแพทไม่สบายหนักและเสี่ยงมากๆ แขนและมือขวามีอาการชา และปวดจนรู้สึกทรมาน เป็นเหตุให้ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ